ดราม่าเดือด แฟนคลับประกาศเลิกดูบริษัทฮาไม่จำกัด ทางรายการขอเวลาพิสูจน์ คอมเมนต์ดราม่าเดือด แฟนคลับประกาศเลิกดูรายการบริษัทฮาไม่จำกัด หลังเปลี่ยนแก๊งตลกชุดเก่าหมด ด้านรายการวอนขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หลังจากตลกสายฮาบอลเชิญยิ้ม เคยออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวประกาศอย่างชัดเจนว่า ต่อไปนี้จะไม่ใช้ชื่อของบริษัทฮาไม่จำกัดในการรับงานแล้ว พร้อมทิ้งท้ายว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเราต้องคืนเขาไป ทำเอาแฟนคลับสงสัยเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนบอลออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้มีปัญหากัน พร้อมเผยชื่อใหม่ใช้ชื่อว่า Joker Family ที่มีสมาชิกอย่างบอลเชิญยิ้ม น้าค่อมเชิญยิ้ม และตั๊กบริบูรณ์ ล่าสุดบริษัทฮาไม่จำกัด ได้เปลี่ยนรูปแบบและชื่อรายการใหม่ เป็นฮาไม่จำกัดทั่วไทย แถมยังเปลี่ยนผู้ดำเนินรายการยกแก๊ง อย่างบอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น น้าค่อมชวนชื่น ตั๊กบริบูรณ์ และเหน่งเชิญยิ้ม มาเป็นทีมตลกสายฮาชุดใหม่คือนุ้ยเชิญยิ้ม จตุรงค์โพธาราม เจี๊ยบเชิญยิ้ม ชูศรีเชิญยิ้ม พร้อมเสริมทัพตลกสายฮารุ่นใหม่จากเวทีการประกวดร้องเพลงเดอะสตาร์ที่หมุนเวียนผลัดกันสร้างปรากฏการณ์ความฮาสุดแนว แต่ดูเหมือนกระแสตอบรับของแฟนคลับจะไม่ดีเท่าที่ควร เพราะส่วนใหญ่มองว่าตลกชุดเก่าทั้งหมดแสดงดีทุกคน แถมมีคาแรคเตอร์เป็นของตนเอง ซึ่งเสียดายความฮาแบบเดิมๆ ที่สร้างเสียงหัวเราะจนท้องแข็งมาแล้ว และไม่ใช่เพราะแอนตี้นักแสดงใหม่ แต่อารมณ์ไม่ได้ และขอประกาศเลิกติดตามรายการ จากนั้นด้านเพจบริษัทฮาไม่จำกัด โพสต์ Facebook ถึงประเด็นดราม่าว่า อ่านทุกคอมเมนต์ เห็นทุกตัวอักษร บางเรื่องเวลาเป็นคำตอบของทุกสิ่ง เราแค่อยากเห็นคนไทยยิ้มได้ จะยิ้มมากหรือยิ้มน้อยก็ไม่เป็นไร แค่อย่างน้อยก็ยังได้ยิ้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด